ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอินเทสตอรี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะคะ เดินกลับนะคะนี่ ไปเมื่อเงื่อนค่ะพี่น้อง มาจากวัดนะคะเนาะไปวัดตั้งแต่ สิบเอ็ดสิบโมงนะคะ ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านแล้วก็จะไปทำกับข้าวกินข้าวเย็นนะคะ ไปมื้ออื่นจะไปไหมนะคะมื้ออื่นไปใส่บาตร เมื่ออะไร กำลังเดินกลับ คนรวยไปวัดเดินไปนะคะ <laughs> ยังมาหอดบ้านเดี๋ยวค่ะพี่น้องเดิน
หาเก่าให้เขา
เดินชมเลาะบ้านเลาะซ่องนะคะ
โต๊ะ ออกเอา โอ้ย
สูปีกรถได้นี่ปีกรถได้นี่ บักตัวมันขี้เมาแล้วนะหลีกรถเร็วๆ ไป ไป โอ้ยเนาะ อย่าไปใกล้เดี๋ยวมันเมาแล้วนะเดี๋ยวมันเหยียบขี้แตกนะน่ะ
โอ้ยออมไปหาค่ะจ้างลง
กลับบ้านนะคะ ยังบ่หอดเฮือนอยู่ยางเลยไหมพี่น้อง
โมแมนโมเดาเลยล่ะโมแมนโมเดา
เรากำลังเดินนะคะ
ลงออม ออมลง ปีใหม่มาขึ้นเว้ย เดี๋ยวค่อยปีใหม่มาขึ้น
เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววิถีสตอรี่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ